โอเคครับ เดี๋ยววันนี้พามาดู เนื้อเยื่อกันนะครับ ก็คือนี้จะเป็นโซนของ แดงอินโดทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เพิ่งสับไปวันนี้นะครับเนี่ย ส่วนรัดข้างในก็จะเป็นสับไปแล้ว2อาทิตย์นะครับ ก็แตก กอมาค่อนข้างโอเคนะครับเนี่ย ก็คือ กำลังแตกกอเยอะนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นก้อนแคลลัสนะครับ นี่ก็ เยอะครับ นะครับก็กำลังแตกกอ ส่วนอันนี้ก็เพิ่งสับวันนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น นะครับออกรากเรียบร้อยแล้ว มี รากกันหมดแล้ว นะครับ ก็ แทง กำลังแทงยอดนะครับ รากก็ เดินดีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูฟลอริดากันต่อครับ โอเคสำหรับโซนนี้ก็จะเป็นของฟลอริดานะครับ ส่วนใหญ่ก็เผือกเต็มนะครับอันนี้ก็ลงรากดูนะครับก็ รากมาเต็มอันนี้ก็ใบชนกระปุกแล้วนะครับ ต้อง ย้ายอนุบาลออกนะครับเนี่ยอันนี้ก็ ใบชนกระปุกนะครับ ก็คือทดลองใส่กระปุก อาจจะกระปุก เล็กไปนะครับคือไม่คิดว่ามันจะต้นใหญ่ขนาดนี้ครับ คือสมบูรณ์ครับรากมาเต็มคือต้นใหญ่ครับ นะครับนี่ก็กำลังออกพวกรากครับ มาทุกต้นครับรากอันนี้ใส่ไปอาทิตย์ที่แล้วก็มาครับแป๊บเดียว รอแค่ต้นมัน ใหญ่แข็งแรงนะครับ นี่ก็รากแผงออก ส่วนข้างในก็เป็น สูตรแตกยอดนะครับก็มาเยอะครับ แตกกอเยอะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เผือกครับถ้าติดเขียวมาก็มานิดหน่อยครับอยากจะต้อง ลองปรับสูตรอาหารใหม่แล้วก็ใช้ไฟล่อดูนะครับว่าจะเขียวมาหรือเปล่าอันนี้จะเป็นฟลอริดาครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีพวกพิงค์ปรินเซสครับ ยังเป็นแคลลัสแล้วก็มีพวก กำกุ้งครับก็แคลลัสมาเยอะครับตรงนี้ ต้องได้สับขยายเพิ่มอีก โอเคครับเบื้องต้นประมาณนี้